วันสั้นเรื่องของไม่ตรงปกไปรับชมกันเลยค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะให้กดหมดแล้วไปรับชมกันเลยจ้า แม่ขาอะไรจะรู้หนูอยากสั่งของอยู่ดีๆก็อยากสั่งของขึ้นมาเลยอะแม่แล้วหนูอยากสั่งอะไรนะจ๊ะ สั่งเกมเสร็จถีอครับจะได้คิดเลขได้ด้วยแต่แม่อยากได้ข่ะตั้งกล้องใหม่อ่ะจ้ะถ้างั้นเดี๋ยวแม่ซื้อ F แอปช้อปปี้ละกันนะหนูอยากสั่งเกมเสร็จถีแบบไหนมีหลายลายให้เลือกเลยนะมีลายส่วนสนุก มีลายส่วนน,น้ำมีลายคิตตี้มีลายโดเอรเรมอนมีทุกอย่างเลยหนูอยากได้ลายสวนสนุกค่ะสวนสนุก49บาทนะจ๊ะอ่ะกดสั่งเป็นที่เรียบร้อยละแล้ว,ลวหนูอยากได้เกมลูกเต๋าใช่ไหมครับใด้ครับ เอ๊ะคนละคนสิหนูอยากได้เกมลูกเต๋ามแม่จำผิดเกมเสร็จฐียังไงสสนุกนะครับแล้วถอยลูกเต๋าล่ะบันไดงูโอ้ยแม่สับสนอืมมีกี่ลายคะดูก่อนเ้นหลังก็จะ,จะเป็นป่าอะไรนี่สองอย่างน้ ป่าก็ได้ค่ะป่าห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะอ่ะแม่กดสั่งเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ดูของแม่ก่อนละกันนะชึบชึบชึบอืมสั่งเรียบร้อยกดตั้งก้องดีมากตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแค่นี้ก,ก็เราก็รอของแมาส่งได้เลยจ๊ะ แม่สั่งเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วชำระเงินเรียบร้อยรอไปจะแต่สินค้าทั้งหมดที่เราซื้อมานำเข้าจากไทยเลยเร็วสะดวกรวดเร็วมากพรุ่งนี้ก็มาแล้วปะไปอาบนะ้ำกินข้าวนอนดีกว่าจะได้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆ มาอมืนี่ก็วันที่สองแล้วนะจะมาส่งหรืยอย่างเนี่ยรอดีกว่าโอ้ยร้อนเจ้านายก็สั่ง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 สงแต่ฉันไม่รู้นะว่าข้างในกล่องคืออะไรวันนี้ต้องไปส่งของในบ้านเลขที่๙1 5๓9แล้วก็บลาบาบาบาไป เริ่มจากที่แรกก่อนเลยโอ๊ยโอ๊ยาสดุเกือบตกต้องขับเบาเบาเบาี่เรา,าจ,ะจะทำได้เบาแบบโคตรเบาเฮ้ยก่อนนี้จะตกอยู่แล้วนี่ได้แล้วได้ล้นี่โอเคกดกริ่งก่อนติ้งตองไม่มีใครอยู่ ไปบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปบ้านห้าเกา้าแปอ,อยากโกร w เครงงสิอันนี้เป็นเกว้วยเหนื่อยปิ่งอยู่ในบ้านนี้โอ้โหอยู่ต้องไกลกรีงต้อง ติงตังไปบ้านหลังต่อไปกันเลยบ้านต่อไปอันนี้ขับเร็วอุ้ยเมื่อกี้ฉันชนอะไรต่อไปบ้านหลังนี้แน่ๆม่มีคนอยู่แต่เขาเล่นเกมอยู่เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เอาแบบไม่ต้องกดกิ่งดีกว่าบ้านนี้สั่งสกล่องเอ๊ะสกล่องสิบ้านนี้สั่งแค่สองกล่องโอเคเขาเล่นเกมอยู่อย่างสบายใจเหลืออีกสกล่องก็จะเป็นของบ้านหลังนี้9 0 1 1ส่วเเป็นอะไรก็ไม่รู้สั่งเยอะชะมัดเลย ไหนขอแอบย่องย่องมองมองสิโอเคมีคนอยู่มาติงตงังตงิงตังมีใครอยู่บ้านไหมครับเอ๊ขอน่าจะมาแล้วส่งเร็วทันใจเลยจริงๆมาแล้วคะ่ะไหนแล้วคะของ ว้าวสามกล่องครบครันแต่ว่าทำไมมันกล่องเล็กขนาดเนี้ยกล่องเท่ากันทุกอันเลยอ่ะมันคืออะไรหรอคะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเป็นแค่คนส่งของอ๋อค่ะเดี๋ยวขอเอาเข้าบ้านก่อนนะคะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านี่คืออะไรนี่ไงเกมเศรษฐีของใคร ของหนูนี่อันนี้ขาตั้งกล้องของแม่อันนี้เอ๊ะน,นี่ของแม่สิอันนี้เกมบันไดงูของหนูมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเย้เยเยได้ตรงปกด้วยโอ้เหลือของแม่คนเดียวแล้วสินะไชิบไปชิบไปชบนี่อะไรอะ่ะขตั้งกล้องอะไรอะ่ะ ทำไมของแม่ได้อย่างเงี้ยแม่ก็วางไม่ได้อีกอ่ะเขาบอกว่าใช้ไว้สําหรับวางโทรศัพท์ไอแพก็ไม่ได้โอ้โหแม่จะซื้อมันทำไมเนี่ยไม่ตรงปกเลยทำไมพวกหนูได้ตรงปกกันน่ะทำไมของแม่คนเดียวที่ไม่ได้ตรงปก แล้วแม่จะเอาอะไรถ่ายรูปเดี๋ยวทริปนี้เราก็จะไปเที่ยวกันแล้วโอ้ยแม่ขี้เกียจถือมันเมื่อยเฮ้ยผู้ผลิตนะผู้ผลิตถ้าเกิดฉันสั่งแล้วไม่ตรงบอกอีกรอบฉันจะไม่สั่งอีกแล้วเฮ้ยแม่ขาชิช้ชอปปี้อ่ะ มีโปรโมชั่นลดราคาเดือนนี้เลยนะคะแม่แม่จะสั่งอะไรดีคะฮะแม่ก็จะสั่งไม่ต้องปกอีกนะสิรูกแม่ไม่สั่งแล้วจริงเหรอคะเห็นแม่ชอบสั่งเยอะมากเลยอย่าเอาความจริงไปพูดสิเบาเฮ้ยแตก ไปดีกว่าสั่งต่อเอาแล้วช้อปปี้เอาลาซาด้าดีกว่าว้ยดูไลฟ์สดดีกว่าว้ยลูกนี่ชอบเอาความจริงไปพูดจริงๆเหนื่อยเป็นยังไงกันบ้างจ้ะเพื่อนๆสนุกกันไม่เอ่ยนะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราบ้างดยนะคะคุณค่าทุกคน เจ๋งวายบวยวายใครเคยสั่งของแต่ไม่เคยตรงปลกบานยกมือ